นี่แมวมาแมวมาพี่บอส แมว พี่บอสมาดูแมว ดูแมวเร็ว แมว
ไอ้ที่เราไม่
ทำสมาธิไง หนูบ้านดิลูกซ้ายขวาซ้ายขวาซ้ายขวา
ต้องแบ่ง
แต่ว่าตอนนี้ รักปากอะ วันนี้ทัวร์เยอะฝรั่งเต็มเลย ปวดจุ๊บป๊าป๊าดิ ปวดจุ๊บป๊าป๊าดิกอดป๊าป๊าหน่อย เอ้ยเขากอดกัน ยิ้ม ธงชาติไทยปลิวไสว หันกลับมาเลยอ่ะเก่งมาก มาดูพับที่อร่อยปะ
ถ้าไม่เอาพับมันจะไม่เอาพับมันเป็นอะไรนะอ่ะ เข้ามา
มีป้อนกันด้วย อ๋อเขาอยากป้อนอ่ะ
เอาใจจัง
ได้แค่นี้เหรอ
เป็นประชารัฐ
เคารพธงชาติ เอาได้ดึง ดึงดิอ๋อมันตึงหรือเปล่าป๊าลองดูดิ
พอแล้วร้อน
โปรดไม่ให้ร้องเพลงชาติ
30 43
อิ่ม บอกอิ่มเดินทางได้ Let's go Let's go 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 ไปไป